สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้จะเอาเรื่องการต่อราคานะที่หลายๆคนเนี่ยคิดผิดเยอะมากนะครับเข้าใจผิดเกี่ยวกับการต่อราคาเยอะมาก ทำให้เสียเหลี่ยมครับเสียกำไรที่มันควรจะได้ แล้วก็ไม่แนะนำนะครับว่าให้ทำอย่างที่คนหลายๆคนเนี่ยก็ยังพลาดกันอยู่นะครับ มันเหมือนจะเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าต่อราคาถ้าเราอยู่ในองค์กรระดับโลกเนี่ย เราจะรู้เลยว่าอันนี้แหละคือสัญญาณซื้อที่แบบสีเขียวสุดๆแล้วนะครับ ลูกค้าจะซื้อแล้วครับเพียงแต่ว่ามันยังมีผลประโยชน์บางอย่างนะครับหรือว่าต้องการที่จะ ปรับข้อเสนอเพราะว่าลูกค้าอาจจะไปเอาคู่เทียบมาเนี่ย ซึ่งไอ้คำว่าคู่เทียบเนี่ยแหละหรือว่าสินค้าคล้ายๆกันนะลองนึกถึงเราไปซื้อรถอย่างเงี้ย ถ้าลูกค้ามาขอต่อเราอะ คิดไว้เสมอนะครับว่ามีต่อลมกับต่อจริง ต่อลมก็คือต่อเป็นนิสัยต่อไปงั้นแหละอันนี้ก็ตื้อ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 อะไรไปก็ได้ลดนิดนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวเขาก็ซื้อนะครับแต่มันจะมีอีกเกมนึงที่ถึงขั้นเสียลูกค้าได้เลยก็คือว่า มีข้อเสนอคู่แข่งอยู่ในมือนะครับรถคันเดียวกันเนี่ยแล้วคู่แข่งดันถูกกว่าอย่างเงี้ย มีโอกาสมากนะครับที่ลูกค้าจะมีอำนาจต่อรองเยอะกว่าเรา แล้วไอ้ครั้นถ้าเราจะไม่ลดหรือไม่ได้ทำอะไรหรือทำอะไรพลาดไปเนี่ย ลดน้อยไปอาจจะแพ้ก็ได้นะครับลดมากไปก็เป็นไงฮะลดมากไปก็เสียกำไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงด้วยนะถึงจะรักษาผลประโยชน์ตรงนี้ได้ มาดูข้อเข้าใจผิดอันแรกเลยครับที่หลายๆคนเนี่ยก็ยังใช้อยู่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ work นะ คือการถามลูกค้าเลยว่าต้องการส่วนลดเท่าไหร่ อันนี้หลายคนเนี่ยชอบคุยใน session sale นะครับชอบที่จะแบบว่า เฮ้ยลูกค้าครับถ้างั้นเนี่ยบอกมาเลยได้ไหมว่า final เท่าไหร่ครับแล้วผมเคาะเลย ฟังดูเหมือนเท่นะ มีรุ่นพี่อะไรสอนมาเยอะเหมือนกันในเรื่องแบบเนี้ย บอกเลยว่าผิดนะครับไม่จำเป็นเลยครับที่แบบจะต้องไปออกตัวอย่างนั้นเพราะอะไรครับถ้าคุณเจอลูกค้าที่เขาเคี่ยวหน่อยนะ เขาจะกดส่วนลดคุณแบบเต็มหน้าเลยเช่นแบบ โอเคถ้างั้นเนี่ยคุณลดให้ผมเลย30ได้ปะ 30% นะ 30% คุณก็จะออกตัวอยู่แล้วว่าไม่ได้หรอกครับคุณลูกค้าครับกลายเป็นแบบอำนาจต่อรองคุณต่ำเลยอะไม่ได้หรอกครับคุณลูกค้าครับ แล้วทีนี้คุณจะถอยไปที่เท่าไหร่ ถอยไปเหลือ 10% เหรอ ลูกค้าครับผมลดได้เต็มที่ 10% ลองนึกดูนะถ้านิสัยลูกค้านะเฮ้ยได้ไงคุณ 10% เนี่ยมันน้อยไปหรือเปล่า โอ้ย 10% เนี่ยเอ้ย25แล้วกันเห็นไหมมันกลายเป็นว่าลูกค้าเนี่ยมีเกมนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะรู้เลยว่าเขาเนี่ยดึงราคารถเนี่ย คือเขาต่อเยอะใช่ไหม เวลาเขาจะต่อคุณเนี่ยเขาก็จะ ลดนิดๆหน่อยๆกลายเป็นคุณเนี่ยเสียเปรียบนะครับแล้วดึงกลับมาเนี่ยก็ยากนะครับไม่จำเป็นเลยครับที่แบบจะโดนทุบมาแบบนั้นนะครับการไปถามลูกค้าว่า ลูกค้าครับอยากได้ส่วนลดเท่าไหร่เคาะเลย final เลยครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะสรุปให้เลย ถ้าผมเนี่ยโอเคเนี่ยจะได้ซื้อเลย อะไรอย่างเงี้ยโดนบัฟแน่นอนนะครับโดนบลัฟก็หมายความว่าโดนส่วนลดอัดหน้าเต็มเหนียวนะครับจะดึงเกมกลับมาเนี่ยลำบากครับกำไรมักจะหายเยอะที่สุดคือเรื่องนี้แหละ แล้วมันไม่จำเป็นเลยครับผมแนะนำว่านะ ลูกค้าเนี่ยคุณก็ยังไม่ต้องพูดอะไรด้วยซ้ำให้ลูกค้าเป็นคนพูดเองดีกว่า สมมุตินะลูกค้าแบบออกตัวมาก่อนเลยว่าเนี่ยช่วยดูให้หน่อยสิลดให้ได้ไหมอย่างเงี้ย คุณก็ยังไม่ต้องพูดอะไรมากหรือถ้าจะบอกนะคุณก็ลดทีละน้อยหลักการมันก็แค่นี้เช่นคุณลูกค้าครับถ้าจะดูส่วนลดเนี่ยผมลดให้ได้ประมาณที่ 10% เห็นปะ ลูกค้าเนี่ยโอเคพอได้ยิน10เนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าจู่ๆมาขอคุณว่าเป็น20ได้ไหมอ่ะเขาจะรู้สึกว่ามันตึงไปเขาอาจจะแบบถ้างั้นเนี่ยขอที่ 15% ได้ไหมอย่างเงี้ยซึ่ง15เนี่ยบางทีคุณไม่ต้องบอกก็ได้ว่าโอเคทั้งที่คุณโอเคนะคุณอาจจะโอเคคุณลูกค้าเนี่ยผมไฟท์มาจริงๆเนี่ยได้ประมาณ 12-13% ครับ เห็นไหมมันรักษาอำนาจต่อรองได้นะครับเพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าการที่ลูกค้าต่อรองเนี่ยคือเขาจะซื้อแล้วนะอันนี้เนี่ย ยังไงเรามีเรื่องนี้เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้สูงอยู่แล้วนะครับเรื่องที่2ครับต้องระวังการบลัฟของลูกค้านะครับอย่าไปกลัว ลูกค้าบลัฟเนี่ยส่วนใหญ่จะบลัฟลมนะครับอันนี้เช็คไม่ยากเวลาลูกค้าพูดมาว่าเนี่ยผมไปได้ราคาอีกเจ้านึงนู่นนี่นั่นเนี่ย คุณสามารถติดชึ่งได้สบายมากเช่นแบบคุณขอดูข้อเสนอของคู่แข่งได้ไหมถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะลูกค้าหน้าไหนก็จะส่งให้คุณดูเลย แล้วคุณจะได้ลองเทียบสเปคดูนะครับคือคุณก็ยื้อได้อยู่ดีอะต่อให้ใบเสนอราคาคู่แข่งถูกกว่าเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่ามันมีฟีเจอร์บางอย่างที่ด้อยกว่าหรือเปล่านะครับหรือว่า service บางอย่างอาจจะตัดไปประกันอะไรอย่างเงี้ยลองเทียบดูใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบนะครับแต่โอเคถ้าสมมุติว่ามันเหมือนเรามากทุกอย่างเลยเหมือนแทบทุกอย่างอะแต่ราคาถูกกว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณค่อยมาดูว่าจะลดราคาได้ไหมนะครับเพราะว่าถือว่ามันเป็นใบเสนอราคาคู่แข่งจริงอย่างเงี้ยคุณสามารถส่งไปให้หัวหน้าเนี่ยอนุมัติได้นะครับอันเนี้ยเป็นวิธีที่สามารถดึงเกมได้แล้วไม่ต้องไปกลัวครับลูกค้าจะมาซื้อคู่แข่งเนี่ยส่วนใหญ่เกมที่มืออาชีพทำเนี่ยก็คือขอดูข้อเสนอเพื่อมีการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบว่าข้อเสนอของเรากับคู่แข่งเนี่ยต่างกันมากแค่ไหนนั่นเองนะครับถ้ามันเจอเนี่ยมันจะเป็นเหตุผลดีๆเลยเช่นเราเด่นกว่าจริงเนี่ยคู่แข่งก็นี่ไงถูกกว่าเพราะว่าตัดอะไรบางอย่างไปทำให้ได้คุณค่าได้น้อยกว่านั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่2เนี่ยคืออย่าไปกลัวครับเรื่องบัฟโดนบัฟอะไรอย่างนี้เรื่องธรรมดามากนะครับ เรื่องที่3ครับก็คือไอตอนลดราคาเนี่ย คนส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกไก่อ่อนนะก็จะลดไม้แรกเขาเรียกว่าการลดราคาเนี่ย ลดเยอะไว้ก่อน แม่ค้าตลาดนัดยังไม่ทำเลยนะครับลองไปซื้อเสื้อเมื่อก่อนดิแพลตินัมไปซื้อเสื้อพวกขายส่งอ่ะ ต่อครั้งแรกอ่ะมันต่อได้50 บาท ไม่ใช่ต่อได้20 บาท แล้วก็มันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับแม่ค้าเนี่ยเขาไม่มีใครทำนะครับคือต่อแล้วแบบให้ราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเวลาต่อราคาเนี่ย ครั้งแรกที่คุณพูดออกจากปากเนี่ยไม่ต้องเยอะ แล้วเวลาครั้งที่2ถ้าลูกค้าขออีกอ่ะก็ลดทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยนะครับแค่นี้เองอันนี้เนี่ยคือเรื่องของการต่อราคาล้วนๆนะครับที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะครับสุดท้ายฝากด้วยก็คืออย่าไปหลงเรื่อง volume ของลูกค้าอันนี้ระวังนะหมายความว่าลูกค้าเนี่ยถ้าเขาจะเอาราคาส่วนใหญ่เขาจะต่อรองด้วย volume ซื้อนะครับเขาก็จะแบบเอาจำนวนหรือปริมาณเนี่ยคุณต้องอธิบายดีๆใจเย็นๆเข้าใจแหละปริมาณมากอำนาจต่อรองจะสูงนะครับแต่บางทีเนี่ยคือของต่อชิ้นเนี่ยมันเหลือกำไรน้อยอ่ะขายไปเนี่ยบอกเลยว่าทุกขลาภนะคือยอดมันใหญ่ก็จริงแต่ว่าคุณอย่าลืมนะเรื่องติดตั้งส่งมอบอะไรเงี้ยสินค้าหลายคนเนี่ยมันจะมีเรื่องส่งมอบอีกเรื่องความเสียหายเรื่องของการเคลมอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าไอ้กำไรที่ได้อะมันบางเฉียบเลยนะครับพยายามดูวอลลุ่มด้วยนะครับว่าต่อชิ้นเนี่ยกำไรยังโอเคไหมนะมันจะเป็นเรื่องที่เราเนี่ยเสียเหลี่ยมที่สุดก็คือวอลลุ่มลูกค้าเนี่ยแหละเข้าใจมันเหมือนแบบเจ้าสัว CP จะมาซื้อของจากโรงงานคุณไปขายเซเว่นอย่างเงี้ยเขาก็ต่อคุณขี้แตกอยู่แล้วถูกปะคุณก็ต้องแบบเจรจานะครับต้องมาคุยดีๆเพราะว่าบางทีอ่ะให้ราคานั้นไปมันไปไม่ได้นะครับแล้วคุณจะซวยเนาะอันนี้แหละก็เป็นหลักการเกี่ยวกับการต่อราคาล้วนๆนะครับ negotiation เรื่อง pricing นะที่หลายคนเข้าใจผิดครับขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์คุณนี่แหละเซลล์ล้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องทางนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ